โอเคนะครับ วันนี้เราก็มีน้องส้มนะครับ ไม่ใช่แนะนำผลไม้ส้มเว้ยอ้าวสวัสดีครับ ผมพ่อค้าโบ๊ทนะครับพ่อค้าโบ๊ทขายสินค้าใต้และขนมใต้ทั้งปลีกและก็ส่งนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มีน้องส้มนะครับ ไม่ใช่แนะนำผลไม้ส้มเว้ยอ้าววันนี้เราก็มีกล่องพัสดุแบบนะครับ เป็นกล่องไปรษณีย์ฝาชนน้องสีส้มนะครับ จากร้านคุณยิ้มบางบอนนะครับ โอเค thankyou นะครับ เป็นสีส้ม ระบุไซส์สีส้ม แล้วก็ผู้รับผู้ส่งก็สีส้มทั้งนั้นเลยนะครับ พิมพ์สีส้มบอกกันครับว่าเป็นกล่องที่แบบว่าสีกล่องสว่างมากเลยนะครับ แล้วก็เนื้อกล่องนะครับผมวัสดุบอกกันครับว่าแข็งแรงสบายหรือเลย แล้วก็เป็นไซส์ที่ผมใช้บ่อยด้วยโอเคนะครับ ก็ใครชอบอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสีส้มนะครับใครชอบสีส้มนะครับ มาทางนี้ได้นะครับโดยเฉพาะเจ้ากล่องไปรษณีย์นะครับ ใครที่ขายสินค้าที่มีขนาดเท่ากับ B นะครับ หรืออาจจะเล็กนิดนึงนะครับ วันนี้ผมเองก็มาแนะนำในกล่องรูปแบบของกล่องไปรษณีย์น้องสีส้มนะครับ โอเคนะครับ ใครที่อยากจะรับไปนะครับ ก็1มัดต่อ 20 บาทนะครับ ในคลิปนี้ก็ผมก็ได้ปักตะกร้านะครับโอเคก็ขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ในเรื่องของกล่องพัสดุ จะเป็นกล่องพัสดุแบบไหนอะไรไงขนาดไหนก็โปรดติดตามรอนะครับฝากติดตามด้วยนะครับพ่อค้าโบ๊ทขนมมาริช็อปคนนี้นี่แหละครับ